สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I am Mod นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับในสมาร์ททีวีนะครับสมาร์ททีวีตัวนี้เป็นของ LG นะครับ แต่ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีชื่อรุ่นให้ดูนะ โอเค ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เปิดเครื่องมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับ ให้ไปกดปุ่มตรงนี้นะครับ จะมี Q เมนูนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะโฟกัส ไม่เอ่ย โฟกัสเร็ว โอเค กด Q เมนูนะครับ Q เมนูตรงนี้นะครับ ตรงเป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ กดไปเลย นะครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ให้เลื่อนนะครับ ลงมาที่3จุดตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมากดลงด้านล่างอย่างนี้นะครับปึ๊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 บโอเค ก็จะเจออย่างนี้นะครับ การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ กดโอเคก็ไปเลย นะครับ จากนั้น นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้มานะครับ เห็นไหม มันจะมีภาพเสียงช่องเครือข่ายทั่วไปทั้งหมดนะครับ ก็จะมี ให้กดคำว่าเครือข่ายนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างอย่างนี้นะครับปึ๊บ กดลงมาด้านล่างนะครับ มันจะเป็นเครือข่ายอย่างนี้นะครับ เห็นไหม อันเนี้ยอินเทอร์เน็ตนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น LG นะครับ webOS TV LF595D นะครับ ตัวนี้ผมซื้อ มาจากร้านที่หลุดจำนำนะครับ ในราคา 3,500 บาทนะครับ เขาหลุดจำนำนะ ผมก็เลยไปซื้อมานะครับ ก็จากนั้นนะครับ ก็เลื่อนไปด้านขวานะครับปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ เลื่อนลงมานะครับ มันจะเป็นครอบสีชมพู เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ กดเข้าไปเลย ปึ๊บ โอเค มันก็จะ ค้นหาเครือข่ายนะครับ หรือค้นหา Wi-Fi ตัวนี้รับสัญญาณ 5G ได้ด้วยนะครับ 5 GHz นะครับ จะมี 2.4 แล้วก็ 5 GHz นะครับ สามารถรับ 5 GHz ได้ นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเจอทีวีบางรุ่นนะครับ อาจจะผมไม่ได้ ศึกษาเรื่องทีวีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเนี่ย รู้ความรู้เกี่ยวกับคอมค่อนข้าง มีนิดนึงนะครับ ก็มันจะมีโน้ตบุ๊กบางตัวนะครับ มีแค่ 2.4 นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะทันสมัยนะครับ สามารถรับ 5G ได้ 5 GHz ได้นะครับ ก็มีอย่างนี้นะครับ อันนี้ 2.4 2.4 นะครับ อันนี้ของผมเป็น 5 GHz นะครับ Mod Vintage นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่5 GHz นะครับ นี่ก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ผมก็จะออก ออกแล้วนะครับ อันนี้เป็นสมมุติว่าผมยังไม่ได้เชื่อมต่อนะ มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ มี Wi-Fi แล้วก็รูปกุญแจนะครับ เลือก Wi-Fi ของเรานะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ มันก็จะขึ้นให้ใส่ password นะครับ เราก็ใส่ password ของเราไปนะครับ จะกดก็ได้นะครับ หรือจะเลื่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะกดนะครับ เพราะว่าของผมเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะกด ปึ๊บ ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบโอเค กดครบไปแล้วนะครับ มันก็จะมีคำว่าเชื่อมต่อนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างอย่างนี้นะครับ หรือจะกด enter ก็ได้นะ enter ตรงนี้นะครับ เลื่อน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 ไปนะครับ ไปถึง enter ก็กดปึ๊บ มันจะเชื่อมนะครับ เห็นไหม โอเค เชื่อมต่อแล้วนะครับ แค่นี้ก็ สามารถไปดาวน์โหลดแอปต่างๆได้นะครับ ในทีวีดิจิตอลนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโหลดแอปนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ